วันนี้คุณไหมศิริกัญญารองหัวหน้าพรรคประชาชนเนี่ยเขาได้สัมภาษณ์วิเคราะห์ถึงสถานการณ์การเจรจาการค้ากับอเมริกานะฮะโดยระบุว่าการที่ไทยถูกขู่ไหมใช้คำว่าการที่ไทยถูกขู่เรียกเก็บภาษีในอัตราสูงถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือเป็นเรื่องที่น่าตกใจ
ครับ
แล้วก็สะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลเนี่ยได้เริ่มต้นกระบวนการเจรจาอย่างแรกคือช้าเกินไป
ค่ะ
อืม
จนทำให้ตกอยู่ในสถานะที่เสียเปรียบแล้วก็ถูกบีบให้ยื่นข้อเสนอที่มีความเสี่ยงสูงภายใต้แรงกดดันด้านเวลา
อืม
อันนี้คือทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเราพยายามนัดแล้วแต่เขาไม่เจอ
เขาไม่ยอมเจอ
เขาเพิ่งมาให้วันที่สามกรกฎาคมที่ผ่าน
สาม
ครับ
มานี่เองแล้วการที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยกำหนดอัตราภาษีไว้สูงถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ น่ะเป็นเหมือนการบีบให้ไทยเนี่ยต้องยอมคายข้อเสนอที่ยังไม่ได้ตกลงกันออกมาเพื่ออะไรฮะเพื่อหลีกเลี่ยงอัตราภาษีดังกล่าวอย่างไรก็ตามนะฮะนับยังว่าสัญญาณยังบวกอยู่บ้างที่สหรัฐเนี่ยได้ขยับเส้นตาย
อืม อืม
จากการเก็บสีเก็บภาษีเนี่ยออกไปเป็นจนถึงวันที่หนึ่งสิงหาคม
เหลืออีกยี่สิบกว่าวันนี่แหละ
ซึ่งในระหว่างนี้คุณหมายก็บอกมันก็เป็นการเปิดโอกาสให้ไทยเนี่ยได้ปรับปรุงแล้วก็ยื่นข้อเสนอใหม่เข้าไปอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ซึ่งทราบว่าได้ส่งไปแล้วตั้งแต่วันที่หกกรกฎาคมที่
ครับ
อืมค่ะ
ผ่านมา ต่อข้อเสนอของฝ่ายไทยเนี่ยที่จะลดภาษีนำเข้าสหรัฐเนี่ยเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อืม
ใน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายการสินค้าทั้งหมดนะฮะ
ก็คือบางอย่าง
ค่ะ
บางอย่าง
ก็เกือบหมดอะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ถูก
อืม
มองว่ายังไม่มีความชัดเจนว่าสินค้าเหล่านั้นน่ะ
คืออะไรบ้าง
คืออะไรบ้างมันอาจจะส่งเห็นไหมล่ะ
อืม
อันนี้ไหมเองก็พูดถ้าไปทำให้เขาเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เกษตรกรไทยอ่ะ
ตายแน่
อืม
เกษตรกรไทยลำบากแน่ๆ
ค่ะ
บางอย่างอาจจะแย่แหละ
ถูกต้องมันส่งผลกระทบต่อเกษตรกรไทยในระดับสูงได้เมื่อเทียบกับเวียดนามอ่ะเพราะอะไรที่ประเทศเวียดนามมีประกาศลดภาษีสินค้าสหรัฐทุกรายการเลยจนได้อัตราภาษีตอบแทนที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อเสนอของไทยเนี่ยอาจยังไม่น่าดึงดูด
อืม ยังไม่ดึงดูดใจพอแล้วกันเพราะสินค้าเรากับเวียดนามก็ใกล้เคียงกันนะเอาจริงๆแล้ว
ไม่ดูดใจพอเนอะ ถูก
นอกจากนี้นะครับ แม้จะได้อัตราภาษีเท่ากับคู่แข่งนะครับ แต่ว่าประเทศไทยเองเนี่ยก็ยังคงเสียเปรียบในด้านต้นทุนการผลิตที่สูงกว่าครับ ทั้งค่าไฟฟ้า ค่าวัตถุดิบนะครับ ทำให้ความสามารถในการแข่งขันเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องที่น่ากังวลอยู่ การที่รัฐบาลเริ่มต้นเจรจาช้ากว่าประเทศอื่นเนี่ยทำให้ประเทศไทยต้องพูดคุยเพียงแค่ครั้งเดียวก่อนจะถูกบีบด้วยเส้นตายครับ ซึ่งก็นำไปสู่การยื่นข้อเสนอที่มีความเสี่ยงสูง จึงเรียกร้องให้รัฐบาลนะครับเปิดเผยรายละเอียดของข้อเสนอล่าสุดที่ส่งให้สหรัฐอย่างจริงจัง เพื่อให้ทุกภาคส่วนเนี่ยโดยเฉพาะภาคการส่งออกแล้วก็ภาคเกษตรเนี่ยได้เตรียมตัวรับมือกับผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นได้อย่างทันท่วงทีครับผม
เอาง่ายๆคิดไม่ออกแบบไม่ถูก
อืม
ใต้ก็ปลูกยางพาราอีสานก็ปลูกยางพารา
อืม ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าสมมติยางพาราของเราที่เป็นอย่างเงี้ยถูกต้องไหมเมื่อก่อนเราเป็นประเทศต้นๆของโลกใบนี้ที่ผลิตยางรถยนต์ได้เยอะที่สุดนะครับ
อ่า
ใช่
แต่วันนี้ถ้าอีกหน่อยยางรถยนต์จากประเทศไทยอ่ะถ้ามันแพงกว่ามาเลล่ะถ้ามันแพงกว่าเวียดนาม
อืม
เขาก็สั่งซื้อประเทศเพื่อนบ้านหมด
ล่ะ ใครจะซื้อยางประเทศไทย
ถูก
หรือแม้กระทั่งอุปกรณ์รถยนต์ทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ถ้าสมมติมันแพงกว่าประเทศเพื่อนบ้านฐานการผลิตทั้งหมด
ย้ายหมด
เขาก็ย้ายไปที่เวียดนามสิ
ครับ
แล้วอีกหน่อยคนไทยจะทำมาหากินอะไร
อืม
อันนี้ก็ต้องนั่งคิดกันเหมือนเหมือนกันนะฮะเรามาดูกันว่าหากการเจรจาไม่เป็นผลล่ะไทยต้องเผชิญกับภาษีนำเข้าสูงถึง
ค่ะ
สี่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เราพูดถึง
อืม
สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ คือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ คือ
บวกสิบนะ
ที่อเมริกาเนี่ยเขาส่งจดหมายมาให้ก่อนอยู่แล้วอีก
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือบริก
อยู่ที่ว่าเขาจะตัดสินใจว่าเรานั่นหรือเปล่าค่อยว่ากัน
ที่ ไม่รู้ว่ายังไง ซึ่งอ่ะเราตีไปก่อนสูงๆว่า สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อ่ะอันนี้ worst case เลยแย่สุดเลย
นะฮะ
สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูดทุกคนถ้ายังไม่รู้เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือก